อาจารย์พิมพ์เนตรทิพย์จะมาดูดวงในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์พิมพ์เนตรทิพย์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดชาวราศีกุมนะคะ ว่าวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งอาจารย์จะแบ่งออกเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพนะคะ อันนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนเลยว่านี้จะเป็นภาพรวมนะคะ ของผู้ที่เกิดชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะดูดวง โดยเฉพาะเจาะจงนะคะของตนเองนะคะ ก็สามารถแอดไลน์อาจารย์มาได้นะคะ เพื่อดูดวงเฉพาะรายบุคคลนะคะอ่ะวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาจารย์จะขอเริ่มดูดวงเลยนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ย เราจะมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องแรกนะคะ อาจารย์ขอทำนายในเรื่องของการเงินก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินก่อนนะคะ อาจารย์ขอทำนายก่อนนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ ขออาจารย์ขออนุญาตเปิดดวงชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุม การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการเงินของท่านนะคะ ตอนนี้ก็ สดใสนะคะ ไม่มี ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ความการเงินของคุณตอนนี้ไปได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ คนคนนั้นเนี่ยมีความจริงใจต่อคุณมากๆเลยนะ คนคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของเรานะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆด้วยว่า เขาคนนั้นน่ะ เขาภายนอกเขาอาจจะดูจริงใจกับเรานะ แต่ลึกๆเนี่ยเขาอาจจะ มีบุคลิกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ก็คุณไม่มีปัญหาอะไรนะในเรื่องของความ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ ช่วงนี้ก็โหสดใสเลย อาจจะมีโชคมีลาภ มีคนเอาเงินมาให้ด้วยนะ มีโชคมีลาภมาด้วยนะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะ ในเมื่อคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ในชาวราศีกุมนะคะ เรื่องของการเงินงั้นอาจารย์ขอไปในเรื่องของการงานนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเปิดดูดวงนะคะ ของชาวราศีกุมในเรื่องของการงานนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยขอให้อาจารย์เปิดไพ่ทำนายทายทักชาวราศีกุมได้อย่างแม่นยำนะคะ เรามาดูในเรื่องของการ งานนะคะของชาวราศีกุมนะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็มีการงานที่ดูเหมือนมีความมั่นคงนะ มีความมั่นคง การงานเนี้ย ไปได้ดี มั่นคง ดีนะคะ งานที่คุณทำอยู่นะตอนนี้ดีนะ อาจจะทำไปจนถึงวัยเกษียณเลยนะ มีทรัพย์สมบัติ มีเงินเก็บนะคะ มีเงินเก็บ นะคะ ชาวราศีกุมนะ แต่อาจจะแบบว่ามีการขัดแย้งกันบ้าง มีอาจจะ อันนี้ในเรื่องของการงานนะ อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างในองค์กรเนี่ย นะคะอาจมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะ กระทบกระทั่งกันนิดบ้างนิดหน่อยนะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกที่จะ รู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนงานและ เกิดการลังเลชั่งใจแล้วว่าเฮ้ยฉันเนี่ยควรจะเปลี่ยนงานดีหรือไม่ เพราะว่าที่เก่าเนี่ยมันก็ดูมั่นคง มันก็ดูดีนะ การงานการเงินน่ะ ค่อนข้างที่จะดีเลย แต่อีกใจนึงเนี่ยมันก็รู้สึกอึดอัด อยากจะลองเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ดู อ่า ตอนนี้ก็อาจจะกำลังชั่งใจอยู่นะคะ ว่าจะ ไปทำที่ใหม่ดีไหม หรือที่เก่าดีไหมนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณตอนนี้นะ อ่ะ แม่หมอก็แนะนำว่า อยู่ที่คุณเลือกเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นที่เก่าหรือที่ใหม่ของคุณเนี่ยก็ ดีทั้งคู่เลย แต่ว่าที่เก่าเนี่ยก็มั่นคงนะ อยู่ได้ถึงเกษียณเลยนะคะ อยู่ได้ถึงเกษียณเลย อยู่ ทำได้นานเลยนะคะ แค่มันจะมีปัญหาขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ในเรื่องขององค์กรเนาะ ก็เป็นธรรมดานะ ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหนก็แล้ว แต่มันก็ต้องมีบ้างกระทบกระทั่งกันนิดบ้างนะคะ ก็ อาจจะ ลดทิฐิลงนิดนึงเนาะ อ่ะ การงานของคุณ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในของชาวราศีกุมนะคะ โอ้โห การเงินก็ดี การงานก็ดีนะคะ งั้นแม่หมอขอขออนุญาตผ่านไปในเรื่องของความ รักนะคะ ชาวราศีกุม ความรักของคุณเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ ความรักของชาวราศีกุม ความรักของชาวราศีกุมนะคะ ดวงการเงินคุณก็มาดีแล้วนะคะ ดวงการงานคุณก็มั่นคงเลยทีเดียว แล้วเรื่องความรักล่ะคะ จะเป็นอย่างไร เรื่องความรัก แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ย อยากให้คุณ ตอนนี้คุณไม่ได้คิดอะไรมากมายอ่ะ เหมือนคุณแบบรู้สึกปล่อยวางในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะ คุณแบบรู้สึก ปล่อยวาง แบบว่าความรักของบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเจ็บปวดบ้าง อาจจะมีแบบว่าเจ็บปวดบ้างในเรื่องของความรักอะ แต่คุณก็มองว่ามันเป็นปัญหาทั่วไป มันเป็นปัญหาทั่วไปของมนุษย์เราที่เหมือนที่เขาพูดอะค่ะว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์เนาะ เออ มันก็จะต้องมีบ้างในการที่ เหมือนคุณเข้าใจในสัจธรรมในเรื่องของความรักอะ คุณก็เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรนะ คุณ สามารถที่จะควบคุมเกมนี้ไปได้นะ แล้วส่วนใครเนี่ยที่โสดนะคะ มีดวงนะ มีดวงที่จะได้ปลดล็อก เจอคนที่ถูกใจนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าคนโสดอยู่นะ คุณอาจจะได้มีเกณฑ์พบเจอ กับชาวต่างชาติได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าคุณตัวคุณเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เพราะว่าคุณเองก็เข้าใจสัจธรรมของความรักดีเนาะ อ่ะค่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายนะอ่ะ ในชาวราศีกุมเนี่ย ดวงของคุณเนี่ยที่แม่หมอดูมาเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ก็ดีนะคะ มีเงิน มีอาจจะมีโชคลาภด้วยนะคะ มีคนมาให้ เขารักเขาเอ็นดูคุณนะ เขาอาจจะมาให้โชคลาภคุณนะ เผลอๆเนี่ย ในปลายปีเนี้ยคุณอาจจะได้โบนัสด้วย ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณก็มีการงานที่ค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ การงานของคุณเนี่ยดีดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วนะ มั่นคงเลย ทำงานสบายๆ ชิลๆได้เลย อาจจะมีการขัดแย้งกันในองค์กรบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แล้วแต่บางคนเนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึง อาจจะแบบบางคนก็อาจจะ คิดที่จะเปลี่ยนงานใหม่เลย แต่ว่างานใหม่ของคุณกับงานเก่าของคุณเนี่ยมันก็ ดีทั้งคู่เลย อันนี้ก็แล้วแต่ที่ คุณจะเลือกเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรอะ อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะ แม่หมอบอกเลยว่ามันดีทั้งคู่ทั้งสิ่ง งานที่คุณทำอยู่ หรืองานใหม่ของคุณเนี่ยมันดีทั้งคู่เลย ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของคุณก็ดีนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่แล้วนะมันอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างๆนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะ อยู่อยู่ด้วยกันได้ ใครที่โสดอยู่นะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอ คนใหม่ นะคะ คนใหม่แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของสุขภาพเนาะแม่หมอขอสรุปเลยนะคะ ขอสรุปในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะ ชาวราศีกุม ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะมีปัญหา ปวดหัว ปวดหัวนะคะ ปวดหัวนะ ก็อยากให้คุณเนี่ย วางความเครียดลงบ้างนะ วาง พักผ่อนบ้างนะ อย่าคิดเยอะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดมาก คิดเยอะ คิดละเอียดรอบคอบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ปัญหาของคุณนะ ตอนนี้สุขภาพตอนของคุณตอนนี้ก็คือคุณรู้สึกปวดหัว อ่านะคะ ปวดหัวจากความเครียด ความกดดันของการงานต่างๆนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆ ก็อยากให้คุณเนี่ยไปปล่อยวางบ้างเนาะอ่ะค่ะ แล้วสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นนะคะอ่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ไม่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่หมอ confirm เลยว่าการดวงการงานการเงินความรัก